เฮ้ยชนเสาแล้วอะไรวะ เขาเร็วแล้วครับ สกัดได้อยู่ ดิโอ้หลังตัวใหญ่มากครับเอาเร็วมากเอาจะมองได้เปล่าพาไปกี่ตัวแล้วสามสี่ตัวแล้วก็ไปยิงโอ้โห โอ้โหสามในเจ๊ปะโถแล้วก็ยิงบ้าไปเทนึงแล้วไม่มีคนซ้ำเติมแล้วจังหวะนี้ Stb ก็ยังได้บอลยังไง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 เอาจังหวะนี้หลบหน่อยจังหวะนี้ยังเพส โอ้ โอ้ มีรุ่นเด็กด้วยนะครับ ยังไม่ได้บอลเลย
หน่อยนึงเหรอแล้วก็ยังดีแล้วก็ได้เหยียบสนามก็ยังดี
มีโอกาสได้
เอา ปั่นเล่นเตะติดกำแพงครับ แล้วเป็นยังไง
เอาครับตอนนี้รอบแปดทีมสุดท้ายแพ้ตกรอบทันที เราเจอกับวัดกู้สตาฟโค้ชพี่บานนะ ทีมงานน้องๆแล้วก็ชากี้คนกินผี <laughs> มาทานแล้ว เอาละครับเริ่มฮะสำหรับ Stb แล้วก็วัดกู้นะครับ
คู่ที่สองของรอบแปดทีมนะครับ
เฮ้ยชนเสา
ส่วนสนามที่สองปีก็อะคาเดมี่อยุธยาหนวนครนะครับ
ล่มมันบัง
ส่วนทีมที่เข้าไป
เอาแล้วอะไรวะ
คู่จูเนียร์บี เอคาเดมี่ ทีมแล้วนะครับ
เอา เร็วเขาเร็ว เขาเร็วเขาเร็ว เขาเร็วแล้วครับ โอ้
คู่นะครับแล้วก็กับ เอส ที วี นะครับ ส่วนสนาม สนาม สนามสองนะครับ
สู้สู้ยังไง เกมยังมีเวลาอีกเยอะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับวัดกู้จูเนียร์เอนะครับออกนำ STB Academy หนึ่งศูนย์นะครับ ก็ถ่ายรูปที่ระลึกเก็บไว้แล้วกันนะสำหรับรางวัลสีกลางวันนี้มีโอกาสมาก็ถ่ายรูปด้วยแล้วกัน
ไป
เก็บตังค์ไว้ถ่ายรูปกับรางวัลเสียเลย ไม่เสียนะถ่ายฟรีนะ
จะมีการแก้เกมยังไงครับ
โอเคสำหรับอาคาเดมี่ที่พวกเรา
โอ้ย
รอครับ
ยังไง
สิบปีนะครับผู้ช่วยของท่านคณะประมาณสีการนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ มา
มาอีกแล้วก็มาอีกแล้วไม่พ้นครับ
เอาละจังหวะนี้ยังตามหลังอยู่ศูนย์หนึ่งนะ STB ในสายตาของแต่เช้าแล้วคือเต็งหนึ่งท้ายเต็งในวันนี้ต่อไปนี้รอบนี้เราเปิดทีครับมาตกทางรอบนะครับ
ไปครับตอนนี้พี่เลี้ยวสาวไหวไปเดียวไปไปเดียวคนเยอะคนดูลุกแล้วฮะลุกแล้วฮะลุกแล้วฮะ
โดนทางด้านคู่เอนี่ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ครับไม่มีพื้นที่ให้สำหรับผู้แพ้ในรอบต่อไป
ลุกขึ้นมาดูเหตุการณ์ ยังไงมันอัดกันอยู่กันจากกรอบหน้าเขตโทษแต่ว่าโอ้เยอะจังเลย
วัดกู้ว่าไงตั้งไหวครับ หันไปทางโน้น
อ่าตอนนี้ STB
ครึ่งแรกนะ
เปลี่ยนตัวก่อนนะครับ ยังไง
โอ้โห มาใหม่ครับวัดกู้เอขึ้นมา
คนตัวหนึ่งสวยเจมส์
โอ้ศูนย์นะครับสามศูนย์ฟีฟ่าคาเดมี่อยุธยานะครับออกมาเอฟซีเคหะนวนคร สามประตูต่อศูนย์นะครับ
ตอนนี้ต้องการที่จะ หนึ่งตัวหนึ่งอ้าวจังหวะนี้เราพลาดครับ
หมดแรงไหมลูกนี้ลงมาหรือเปล่าทางด้านของ
เจมเจม อยู่ไหม
คู่เอเปิดมาที่หมายเลขสิบสี่
มีใครสกัดได้ป่ะ โอ้ย
โอ้โห มาอีกแล้วนะ วันนี้ป้าได้เต็งตลอดครับแต่มุมลูกนี้ ไม่ต้องขึ้นอยู่กับครับว่าฝีไม้ลายมือตั้งแต่เช้ามาเป็นอย่างไรไม่ไม่ใช่เป็นผู้สมัครอันนี้เปิดว่า
เดี๋ยวเราไป
มาใหม่ครับทางด้านของโอ้โหต่อไปลูกนี้สวยครับทางด้านของ
ไป เอา เราได้แต่ข้อไปข้อมาครับ
เอสทีบี เอสทีบีพาลูกมาแล้วจบตรงไหนหรือเปล่าครับอย่าลืมนะถ้าเกิดไม่ได้ยิงไม่ได้เข้านะ ยิงแล้วมันจะเข้านะถ้าเกิดความสวยงามเนี่ยลากไปลากมาก็ไม่ได้เข้าไม่ไม่มีคะแนนให้นะ
เอาแล้ว เดินกลาง
มีสองอย่างครับเลือกไม่ตรงยิงมีเข้ากับไม่เข้าไม่ยิงไม่เข้าเลยครับ
เปิดไหม ยิงเลยโอ้โห โอ้ โห เอาดิ โก้โก้ โก้โก้โอ้ยเอาครับใจมาแล้วนะ
นี่คือครึ่งแรก ครึ่งแรกครับ
เอาหน่อยหน่อย
ใจยังหลวง
เอาใจกำลังมาแล้วจังหวะนี้รีบ เอาเกมไปแล้ว
ก็
ขึ้น
อย่าลืมนะครับอะคาเดมี่ของพวกเรากับการแข่งขันในวันนี้นะครับเตรียมเด็กห้าสามไว้นะครับ
เอา อุ้ย อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ให้มาดูนะครับ
สกัดได้อยู่
ต่อไปเราจะ
ไปเกมเลยเลยสเปดสวย
ชนะ
เออ
ตะวันศรีปานนะครับก็ยิงให้มาแล้ว
เขาเล่นแล้วแล้ว
อายุสิบปีนะครับ
สวย
สิบปีนะครับ
เคลียร์เอาไปยาวๆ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 ยาวเลย
ปีนะครับหมายเลข
อุ้ย
ต่อไปนะครับเขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ
แหมยืนยืนโดดตูดไม่ติดบอกยืน มันเก่งครับมันเก่ง
ในเรื่องแต่ผู้รักษาประตู ที่ผู้สูงอายุเป็นผู้ปีเทศบาล
โอ้ยหัวบางแล้วหัวบางแล้ว
วันนี้
เอา
ให้เกียรติมา ร่วมอยู่กับเรา
ได้อยู่
ช่วยมาด้วย ขอให้ช่วย
ฟาวไหมครับใครใครฟาวอะเราฟาว
สวัสดีครับ
โอ้ โหลูกบาดเสียวอะ เอา รีบเคลียร์เจม เจมอย่าเล่นเยอะ มามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ สวย เอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาแล้วก่อนหมดครึ่งแรก โอ้โห แล้วก็อื้อแล้วก็อ้าวนะครับ
ทีที วันนี้ก็มาแล้วทีนี้มาที่คู่ไลอันคู่ไลอัน
โอ้ยสวยล็อกลงสวยจังหวะนี้ลากยาวขึ้นไปแล้วลากยาวขึ้นไปแล้ว มีใครเตือนหรือเปล่ามีใครเตือนหรือเปล่า โอ้โหโดนเขาเกี่ยวก่อนนะเอา
วัดกู้ยังสู้นะ ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเกมนี้มีที่ไทย
โอ้โห
ถูกมาครับวัดกู้หมายเลขแปด
มาแล้ว
ไมคอนนะครับไมคอนนะครับ
สวย
ไมคอนซุปเปอร์เทนนะครับเบอร์สิบของ
โอ้ยหัวบางนะ
STB นะครับ
อ๋อเขาสวนเร็วนะเขาสวนเร็วนะเขาสวนเร็วนะครับเขาสวนเร็วนะครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับผม
อาจารย์หลวดบอกไม่มีอะไรผมขอเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ
แช็กกี้คนกินผีรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
โอ้ very good มากเลยครับ
โอ้ very good เลยเหรอลุ้นมั่งไหมเนี่ยฮะ เอาละครับครึ่งหลังอะ สนุกแน่นอนครับเกมระทึกร้าวใจแบบนี้ เอาละครับตอนนี้เริ่มแล้วครึ่งหลัง
เริ่มแล้วนะครับครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ
ใจเย็นนะครับต่อไว้โอ้โหข้างหน้าสามตัวครับจังหวะนี้เราของอะไรไม่ได้ตัวเดียวแต่ว่าเขาจ่ายพลาดนะ ดาวแดงเกินไป ยังทันอยู่นะครับ
เสื้อสีน้ำเงินนี่คือเอสหากันมา ให้นำทีมทีมขึ้นมา
ง่ายๆสวย
จะมีครั้งต่อไป
ยึกยักขึ้นไปครับเอาจังหวะนี้เลี้ยงลูกเดียวโอ้ยหลังคนนั้นนะสามตัว
มีที่ไหนเตรียมไว้นะครับ
ดีดไปดีดมา ไปคอนยิงทันที
เอาให้นะครับ
มองเข้ามากัดเอา
แห่งนี้นะครับสนาม
บังบอลให้เพื่อนดีโอ้หลังตัวใหญ่มากครับเอาเร็วมากเอาจังหวะนี้มัน ความไม่เปรียบอ้าวหัวนี้ฟาวนะครับ
ครับพวกกระเป๋าเกาดาบมาเลยฮะยกเหลืองไป
ฝั่งเราได้ใบเหลือง
ในการให้ใบเหลืองในการได้ใบเหลืองบางทีผิดไม่ผิดก็ขอโทษได้กลางสนาม
มีโอกาสหรือเปล่า
ทางไหนครับลูกลูกฟรีคิกอันตรายทุกจุดครับ ลูกนี้
ยิงเอายาครับ
แล้วครับนี่ไง้
โอ
แถวสอง
ย
หมาครับจะมาสวนกลับมาได้ของทาง Stb ดึงคืน
ยังได้อยู่ป่ะ
กลับหลังไปยกยาวมา
ได้อยู่เปล่าดีเข้ามา หมุนเข้าไป ดีเข้ามาหมุนแล้วเขาหมุนแล้ว
ไป
โอ้โห ลูกนี้ได้บาดเสียวเลยเดียว
เที่ยวลาก่อนก็มีโอ้โหด้วยครับ
อ๋อตอนนี้ติดใจครับ เอาเข้าผ้าเหมือนกัน
โอ้โหแม่
ติดกลับมา
แค่นี้
แต่มาทางด้านซ้ายแมคคอนล่าขึ้นมา ดีสวย ได้ไหมโมกยิงโอ้ย รีบเคลียร์ให้ไว
ปีครับ
เดี๋ยวจังหวะนี้โมได้เปล่าผ่านไปกี่ตัวแล้วสามสี่ตัวแล้วก็ไปยิงโอ้โห เอาปลาโอ้
เอาใหม่ครับ
อ๋อจังหวะนี้ Stb เกมมันตึงเรียบร้อยแล้วเปล่ายังรับได้โอ้โห โอ้ยแม่ ตามไม่ทันละ
ตอนนี้อยู่ เรามีสุติพรของภาคคือที่คอยอ่านกำลังตัดสินในการ
อ๋อตอนนี้ก็โค้ชของทางฝั่งวัดกู้ก็ทำการบรีฟครับ
ตอนนี้อยู่ที่สามและเจ็ดนะครับ
โอ้ ยังได้ครับโยนยาวไหมโยนยาวไหม ไหว
ในสนามตอนนี้ครับ
บอลก็ได้ลองพื้น
ฝั่งโน้นก็เป็นทางด้าน อะคาเดมี่อยุธยาครับยังนำอยู่
โยนไปข้างหน้า แรงไหมครับ
เรื่องหนึ่งถ้า เราจะหาผู้เข้าสู่รอบ
เอาครับดีขึ้นมา
จุดโทษข้างละสามคน
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ไปเรื่อยเรื่อย
สวย
จะได้ดูไหมครับ
อ๋อเหรอโอ้โหฟาวครับ
ลูกนี้กรรมการเป่าครับเป็นลูกฟาวครับ
รู้สึกว่าลูกนี้น่าจะโยนยาวๆเลยนะ
เดี๋ยวครับลูก
โยนยาวๆนะลูกนี้ดูจากทรง
ว่าเขาเปิดมาไม่รู้จะไปโดนใครตรงไหนนะฮะอย่าลืมว่า เปลี่ยนอันตรายทุกจุด เอ ที บี
โอม
หน้าประตูแล้วครับนี่ไง
โอ้โหสามในเจ็บโอ้ยแล้วก็ยิงมาไปเทนึงแล้วไม่มีคนซ้ำเติมแล้วจังหวะนี้ Stb ก็ยังได้บอล ยังได้บอลอยู่ ยังไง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 เอาจังหวะนี้ล้มลงครับผมแต่ก็ยังติดบล็อกอยู่ครับ Stb Stb เจมส์สวย โอ้โห โคตรเชงเลยนะฮะ เจมส์สวยงามน้องรักโอ้โหนิดเดียวจ่ายเบาไปหน่อยจังหวะนี้ยังเพชร เอาบอกอ้าว แต่เนี่ยรับอยู่
มาเริ่มใหม่ ลูกนี้ก็เป็นนะครับ
ไปครับผม มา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  มาอยู่ ริมสวยบางอยู่ กลางเติมมาเติมไหมกลางเติมไป โอ้ยกลางได้เปล่าโอ้โห โอ้ อ๋อออกไปแล้วออกไปแล้ว
ให้ บอลมันออกหลัง โอ้โห นักเตะนะ เตะยอดเยี่ยมนะครับจากกลุ่มคุณพันธพัฒน์ โควิดจากโควิดของทองนะครับ
ใจเย็นๆนะน้องๆจังหวะนี้ยาวๆ
มาแล้วครับจะจบตรงไหน
สองตัวสองตัวลุมหนึ่งครับประกบ
สนุกเหลือเกินครับเอาวันกู้ครับผมลูกนี้ไปเทไทยไหม
ตรงนี้เราบุกกันอย่างเดียวเลยนะครับ เอามาโยนมา
ทีมชาติของเราถือว่าสุดยอดผมผมไปห้าบอลมาหลายสนามแต่ก็ไม่เคยเจอคุณผมเล่นทีมของคุณเป็นตัว
อะไร น่าจะเปิดยาวแล้วน่าจะโยนเลย
หนาเข้าตัวไม่รู้เรื่อง
โยนยาวๆ โอ้โหทางขวาได้ครับผมโกดกู้ หนึบจริงๆครับจากจังหวะนี้ก็สวนแบบรวดเร็วทันที ไมคอนก็รับได้อยู่ไม่ใช่ไมคอนเสียแดนเนี่ย เดดยาวขึ้นมาครับ ได้เปล่า สกอร์มันหนึ่งหนึ่ง
วัดกู้นะครับวัดกู้นี่ก็เป็นพี่ของเมืองทองนะครับ
สะดุดล้มนะ
ไป บอล ส่งเข้ามาสองทีมนะครับ
บอกแล้วคุณผู้ชมฮะดู คู่นี้เยอะครับผมล้นหลามอะ สำหรับวัดโก้โยงกันไป มาเวสซี่เร็ว ไปสวยๆงามๆข้างหน้ารออยู่เติมเปล่า ล็อกหลังอ๋อครับผมแม่ทีบีก็บุกอย่างเดียว
แปดเปอร์เซ็นต์ครับส่วนทางด้านของวัดกู้นี่อยู่ที่ยี่สิบสองสามสิบสองสามสิบสองเปอร์เซ็นต์
เอาทีมเยี่ยมอ้าวเร็วแล้วไปเร็วไปเร็ว ให้เพื่อนเติม โอ้ยเจ็บไหมครับ โยนมายาวๆ แต่เนี่ยรับได้อยู่ไปครับจังหวะนี้สวนเร็วสวนเร็วสวนเร็วมีคนเติมอยู่สองคนสายได้สายได้ขวาออกขวาไป แต่เข้ามากลางไหมแต่เข้ามากลางไหมโอ้โหจังหวะนี้เกี่ยวเท้าครับผม อ่าโยนยาวไปครับจังหวะนี้โยนยาวไปโยนยาวไป ไปลุ้นหน้ากรอบเขตโทษโอ้โหโกยังเซฟเซฟ นะครับนี่ถ้าเกิดเสมอกันในจนถึงหมดเวลานะครับก็ วัดลูกโทษนะ ไปสวย ทักษะเฉพาะตัว
วัดกู้นี่ยังไม่ได้บุกเลยครับปล่อยให้ทางด้านของ Stb นี่
ได้ไหม
ถึง
ขาดคนเติมครับ
สู้จริงๆสู้นะวันนี้วัดกู้ยกเอยอมรับว่าสู้จริงๆครับจากการลงสนามผมบอกเลยว่าทางด้านของ Stb นี่เป็นต่อนิดๆนะครับ
โอ้ โอ้ เฮ้ย
ถ้าไปให้ทีละทีละครั้งนะครับทีละใบเอาละครับลูกนี้เป็นลูกดาวของทางด้าน วัดกู้ว่านานๆนะเด็กกี่ปีกี่ทีวะ
ยิงยาวเลย โอ้ไปไหนแล้วบอลเนี่ย เด็กออกมา
จังหวะนี้มาอีกแล้วครับทางด้าน Stb
โอ้ อ้าว ตอนนี้ผู้เล่นเราเสียเปรียบนะครับผม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสวย เอาละตอนนี้ เขามาบุกตอนท้ายแล้วนะครับผม เอาละตอนนี้สกอร์ยังเสมอหนึ่งหนึ่งอยู่ เอาจังหวะนี้เติมได้หรือเปล่าปิดเกมได้ไหมปิดเกมได้เปล่าปิดเกมได้เปล่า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  ได้เปล่ามาเลยเอาเลย ไปไม่ลงไปไม่ลงไปไม่ลงไป เอาไป โอ้ยใครเจ็บอ่ะ เอานะฮ ตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ
ลงแล้วฟีฟ่า
มีดูจะมีเวลาไหมเบิร์นยาวแล้วจังหวะนี้ปล่อยออกไหมฮะ
ของสกอร์ด้วยนะครับ เข้าไปเจอกับ
ไอชิเจ็บไอชิ
เท่าไหร่ก็ต้องนะครับ
เอาครับตอนนี้วัดกู้ เขาต้องการที่จะตีสกอร์อย่างรวดเร็ว สวยแดเนียล เออ โยนยาวมากเนาะ โยนยาวมากนะเราจะมีทดเวลานะครับ ทดเวลานะฮะจังหวะนี้ไปลากยาวไปลากยาวไปลากมาคนเดียวมาคนเดียวมามาสองมาสองมาสองได้ไหมได้ไหมไม่ได้ไหมส่งหลังหรือเปล่า
คืนไหม
โอ้ยไม่เห็นนะไม่เห็นบอลนะ
อะไรนะครับพักห้านาทีนะฮะ
เอาครับเราได้ลูกมุมนะ
คณะกรรมการที่
เอาครับตอนนี้เอาละเขาจะสวนยาวเร็วแบบรวดเร็ว
ช่วงทดเวลา
หนีขึ้นมาสวยโอ้โหลงคนเดียวคนเดียวได้ไหมโอ้ยโกเขาสวนเซฟต้องออกมาจากข้างนอกลอยมากลับมาเขตออกไปโทษได้ไหมยิงยิงทันที ยิงทันที สกอร์เป็นสกอร์ หมดเวลาครับผม
วันนี้ Stb
โอ้โห สะใจเลยเว้ย
เข้าไปรอบสี่ทีม
ตึงมากครับ
ต่อนาทีสุดท้าย ช่วงทดเวลาสองนาที
วัดกู้บีมาแก้แค้น Stb ให้นะครับ
ชาเก้รู้สึกไงบ้างครับชาเก้คนกินผีโอ้โหเงียบทั้งเกม สุดยอดครับ
วัดกู้วัดกู้
กายปิดฝังหมด
เร็ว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 
ยอดจริงๆ Stb
เร็ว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 
ไปของเรา รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ฮะรู้สึกไงฮะ
ดีใจ
ดีใจดีใจดีใจขี้ข้องเลยนะ
เจ็บคอ
เจ็บคอเลย